ผลจากการต่อต้านมุสลิมของอปพส.และองค์กรต่างๆทำให้มุสลิมขยายการสร้างมัสยิดยากขึ้น การเผยแพร่ ศาสนาจากกลุ่มดาวะยากขึ้น กลุ่มขบวนการจึงปรับกลยุทธ์ ปรับยุทธวิธีคือลดการฆ่าคนไทยพุทธใน3จังหวัดชายแดนใต้เพื่อหวังลดการต่อต้านจากคนไทยพุทธทั่วประเทศและจากองค์กรไทยพุทธ เห็นไหมครับมีผลครับ พอเราเอาความจริงที่มันโหดร้าย มันฆ่ามันวางระเบิด เอามาเปิดโปงเอามาแฉ เห็นไหมครับ ได้ผลครับมันไม่กล้าฆ่าคนไทยพุทธหรือถ้าฆ่าก็ฆ่าให้น้อยที่สุดเพราะอะไรเพราะมันหวังจะยึดประเทศถ้ามันยังฆ่าที่ชายแดนใต้และเราตีข่าว ภาพลักษณ์ของมันก็เสีย มุสลิมที่จะย้ายไปอยู่อีสานภาคเหนือตะวันตกตะวันออกก็อยู่ยากอยู่อย่างหวาดระแวง จะโดนกระแสตีโต้มันก็เลยต้องหยุดฆ่าแล้วยิ่งเรามีโครงการพลังชาวพุทธหยุดปัญหาชายแดนใต้ส่งสัญญาณไปว่ามึงฆ่าชาวพุทธหนึ่งคนเป็นศัตรูกับชาวพุทธทั้งแผ่นดินเป็นไงครับนี่คือข้อเขียน จากชาว ถ้าผมเดาไม่ผิดพี่คนนี้อยู่จังหวัดยะลา นะครับผลจากการต่อต้านมุสลิมของอปพส.และองค์กรต่างๆทำให้มุสลิม หยุดการฆ่าชาวพุทธในชายแดนใต้ นี่ครับขอปรบมือให้กับทุกท่านนะครับ จะจริงหรือไม่จริงเราไม่รู้ แต่เมื่อไหร่ที่มีการฆ่าลดน้อยลงความรุนแรงลดน้อยลงเราถือว่า ผลบุญเป็นของทุกท่านผลงานเป็นของทุกคนครับ ในไลน์ของกลุ่มอปพส.ห้องใหญ่นะครับอปพส.จะมีกลุ่มไลน์ห้องใหญ่อยู่สมาชิกเนี่ย เกือบ500คนตลอดครับเข้าเข้าออกออกแต่ปริ่ม500บางทีก็500เต็มเลยครับ นี่แสดงให้เห็นว่าความเหนียวแน่นของพี่น้องชาวพุทธที่เกาะกลุ่มกันแล้วก็ช่วยกันเอาข้อมูลจากห้องไลน์นั้นแหละแชร์ไปทั่วประเทศเลยเพราะแอดมินของเราจะส่งข้อมูลต่างๆเข้าไปในกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ก็จะส่งไปห้องอปพส.ห้องย่อยแต่ละจังหวัดอปพส.มีห้องไลน์ทั้งหมดรวมแล้วเกือบ100ห้องนะครับ ตามจังหวัดต่างๆตามกลุ่มต่างๆเพราะฉะนั้นพอข้อมูลออกมาจากอปพส.ก็กระจายส่งไปตามกลุ่มไลน์ต่างๆสมาชิกในกลุ่มไลน์ต่างๆก็เอาข้อมูลไปแชร์ต่อแล้วเราผลิตข้อมูลออกมาทุกวันทุกวันทุกวัน เห็นไหมครับวันนึงเราแชร์2รอบ3รอบเมื่อก่อนในสมาชิกไม่เข้าใจตอนหลังเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันต้องเอาอาวุธเอาอุปกรณ์ที่อปพส.ผลิตขึ้นมาเนี่ยแชร์กระจายไปให้คนไปปลุกพี่น้องเราเพราะพี่น้องเราไม่ถนัดในการผลิตสื่อโซเชียล แต่อปพส.เราผลิตได้นะครับ เราผลิตออกมาคนที่เป็นหัวหอกก็คือผอ.อปพส.ทีวี ชื่ออะไรครับ ก็ผอ.ดีไงครับตบมือให้ผอ.ดีหน่อยสิครับและทีมงานน้องๆซึ่งผมไม่สามารถเอ่ยนามได้ผอ.อปพส.ทีวีก็คือผอ.ดีของเราและผอ.ดีนี่แหละครับเป็นคนผลิตสื่อออกมาทำมา3 ปีแล้วครับทุกท่าน ไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อนตบมือให้กับทีมงานผอ.ดีและผอ.ดีอีกครั้งนะครับ ถึงต้องดันให้เป็นมือปราบฮาลาลไงครับเพราะผลงานที่สม่ำเสมอความเข้มแข็งความอดทน ผอ.ดีเนี่ยคือเป็นผอ.อปพสทีวีคลิปทุกคลิปทุกอย่างทั้งหมดเนี่ยมีผอ.ดีและมีน้องที่อยู่ร้อยเอ็ดที่บอกช่วยกันทำนี่แหละครับพอผลิตออกมาทุกวันทุกวัน ซ้ำกันบ้างไม่ซ้ำกันบ้างและแชร์ไปตามห้องไลน์ประมาณ100ห้อง สมาชิกในห้องไลน์แต่ละห้องก็แชร์ต่อนี่คืออาวุธที่ทรงพลานุภาพของอปพสเราไม่ได้มีเฉพาะ Facebook ครับเพราะ Facebook เดี๋ยวมันบล็อกเดี๋ยวมันปิดไม่ใช่มีเฉพาะ YouTube ครับ แต่ห้องไลน์นี่มันปิดไม่ได้ มันปลอมเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วมันลบห้องไลน์อปพสเยอะครับแต่ลบเราก็เปิดใหม่ลบเราก็เปิดใหม่ เพราะฉะนั้นการทำงานของเราถึงเขาเรียกว่าต่อเนื่องมันสกัดไม่ได้เพราะว่ามันก็ไม่ใช่เทวดาที่จะทำอะไรได้ดั่งใจทุกอย่างเพราะฉะนั้นกลุ่มไลน์อปพสมีเป็นร้อยห้องครับ มีเจ้าหน้าที่ดูแลอาจจะดูแลเต็มที่บ้างหละหลวมบ้างก็แล้วแต่เพราะทุกอย่างไม่ได้จ้างครับอาสามาทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันเราฟัดกับมันนี่สนุกครับทุกท่านให้สบายใจ